สวัสดีครับวันนี้เอสจะมาสอนวิธีพับกล่อง เนซึโกะแบบง่ายๆ
ขั้นตอนแรกเราเตรียมกระดาษขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ มุมนี้มาหามุมนี้นะครับ โอเคเบาๆนะครับ แบบนี้ นะครับให้มันตรงนะครับประมาณนี้ โอเคขั้นตอนต่อมาให้เราพับมุมนี้ไปหามุมฝั่งนี้นะครับให้เราพับไป ค่อยๆพับนะครับใจเย็น โอเค ครับประมาณนี้ ต่อมาให้เราเปิดกระดาษออกนะครับ เห็นว่ามันจะเป็นรูปทรงมีกา บวกตรงนี้นะครับ เป็นรอยที่เราพับเมื่อกี้นี้ ต่อมาให้เราเลือกมุมด้านล่างนี้นะครับพับขึ้นมาตรงเจาะข้างกลางเลยนะครับ โอเคแบบนี้ แล้วก็ค่อยรีดนะครับ แล้วก็เปิดกระดาษออกมาอีกรอบนึงเราจะเห็นว่ามีรอยที่เราเพิ่งพับไปเมื่อกี้ให้เราเอาตรงมุมนี้ ขึ้นไปตามรอยที่เราพับเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค แล้วต่อมาเราเอาด้านนี้ขึ้นไปถึงเส้นตรงนี้เลยครับเส้นตรงด้านกลางเนี่ย ขึ้นไปจนจำแบบนี้ โอเค อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปจน ด้านบน แล้วก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ขั้นตอนการทำไม่ยากหรอกครับง่ายๆเอง โอเคแบบนี้ มันก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วต่อมาให้เราพับ ด้านมุมตัวนี้เข้ามาตรงกลางนะครับ โอเคมันก็จะได้ประมาณนี้ ด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ โอเค ต่อมาให้เราพับ กระดาษขอบนี้ขึ้นมาตรงมุมตรงนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ฝั่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ โอเคต่อมาให้เราพับตัวนี้เข้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้วย ต่อมาให้เราพลิกกระดาษไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เอาดินสอมาวาดลวดลายของกล่องเนซึโกะได้เลยครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาให้เราพลิกด้านกระดาษกลับนะครับ แล้วก็เปิดกระดาษออก แล้วก็เปิดกระดาษออก แล้วให้เรา ปิดกระดาษฝั่งนี้เข้านะครับ แบบนี้ และด้านนี้ด้วย โอเค มันจะได้รูปทรงประมาณนี้ โอเค แล้วต่อมาให้ยกกระดาษขึ้นแบบนี้ แล้วพับด้านนี้เข้าแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยแบบนี้ แล้วก็ค่อยพับลงแบบนี้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันดูกันอีกรอบนะครับ ให้เราพับ ตรงมุมแบบนี้เข้านะครับ ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี้แล้วก็ค่อยพับลงนะครับ ร้อย สวยครับ นี่ร้อย ด้านหน้าของกล่องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาให้เราใช้กระดาษ 15x15 เหมือนกันนะครับ ก็ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลย แต่จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเค พับเหมือนกัน สามเหลี่ยมก่อนตอนแรก ขั้นแรกนะครับ ต่อมาให้เราพับสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับ พับครึ่ง แบบนี้ ค่อยๆพับนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เปิดกระดาษออกมา ขั้นตอนต่อมาให้เราพับมุมนี้ขึ้นมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆรีด แล้วก็เผยออกมาให้เห็นมีรอย แล้วเราก็พับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พับไป แล้วก็ต่อมาให้เราเอาด้านนี้เข้าไปตรงกลาง แต่ไม่ต้องให้มันชิดมากนะครับ ให้เหลือไว้สัก เซนหนึ่งก็ได้ครับ ให้เหลือสักเซนหนึ่ง แบบนี้ อีกด้านก็ทำเหมือนกันครับ โอ้ยเสียงกอม แล้วก็ออกมา เหมือนกันครับ มุมนี้ก็ไม่ให้ถึง เส้นนะครับ ให้เหลือไว้สักเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยเท่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พับอันนี้ลงมา ให้เหลือไว้เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้อง ให้มันติด ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ให้เราเล็กน้อย แล้วขั้นตอนต่อมาให้เราพับ นี้เข้าไปนะครับ ให้ถึงตรงนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ให้ถึงตรงมุมของสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็พับเข้าเหมือนเดิมครับ ด้านนี้เข้า ไปตรงกลาง แล้วก็ด้านนี้ก็พับเข้าตรงกลาง ถ้าใครดูไม่ทันก็กอกลับไปใหม่ได้นะครับ ดูนะ โอเค แบบนี้ เสร็จแล้วด้านหลังของกล่องนะครับ แล้วก็เผยออกมาแบบนี้ เปิดออกมา แล้วก็พับ มัน ขั้นตอนต่อมาให้เราพับเข้าไปตรงกลางนะครับ ทั้งสอง ข้างเลยนะครับ แบบนี้ ต่อมา ให้เราบินมาด้านนี้นะครับ และทำเหมือนกล่องที่แล้วนะครับ ให้ขึ้นมาแบบนี้ พับเข้ามาด้านใน แล้วก็พับแบบนี้ โอเค และด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ แล้วค่อยพับด้านนี้ลงมานะครับ แบบนี้ มันกล่องเมื่อกี้นี่เลยครับ เราค่อยๆพับลง พับเสร็จแล้วค่อยๆรีดๆนะครับ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ง่ายครับ นี่ เสร็จแล้ว เราก็เอากล่องที่เราทำก่อนหน้านี้เป็นด้านหน้านะครับ มาประกอบใส่แบบนี้เลยครับ โอเค แบบนี้ เรียบร้อย ก็ เสร็จแล้วนะครับ กล่อง เนซึโกะ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนโต๊ะด้วย เพราะว่ามีเหตุขัดข้องอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกล่องนะครับ แม่น มีใครสงสัยว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนสถานที่ด้วย เพราะว่ามีเหตุขัดข้องอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนสถานที่กระทันหัน อาจจะแปลกตานิดหน่อย แต่ก็ เนาะใช่ทำใจดูกันหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ส่วนวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง WS ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ